แม่ลูกอ่อนลูกสี่ลูกสี่นะคะมาจากเมืองไทยสองมาได้ลูกครึ่งอีกสอง นะชีวิตอยู่ในต่างแดนแปดปี อืมแปดปีรู้สึกว่าได้กลับบ้านตอนที่ยังไม่ได้ลูกครึ่งสองคนเนาะอ่าเมื่อสองปีแรกเท่านั้นนะคะหลังจากนี้ก็ มา ห้าปีหกปีไม่ได้กลับบ้านชีวิต บอกพ่อแม่นะอืม ว่าจะกลับบ้านปีนี้คำพูดของพ่อแม่ที่พูดขึ้นว่า มึง นานแล้วไม่ได้กลับมา ค่าใช้จ่ายเยอะไหมเล่าคำพูดแม่ดีชื่นใจเลยนะความรู้สึกเหมือนว่าจะห่วงเราแกว่างั้นเนาะแม่ก็ถามเราก็เล่าให้ฟังเลยเออก็เตรียมเก็บมาเนาะที่ไม่ได้ไปเนี่ยหนึ่งลูกก็เยอะสองเราทำงานก็ไม่เต็มที่นะค่าใช้จ่ายที่นี่ผัวก็จัดแจงแต่ว่าปีเนี้ยเนี่ยกรกฎาโรงเรียนปิดเนี่ยเออเราได้ตั๋วถูกสี่คนอืมนะก็จะเตรียมจะซื้อคุยกันก่อนคือเตรียมจะซื้อนะคะอ่าไปกันอ่านี่คุยตั้งแต่เรื่องตอน มกราปีใหม่นะอ่ามาเล่าให้ยายจ๋าฟังเมื่อวานส่งเรื่องเข้ามาเนาะแม่ก็พูดขึ้นว่า <coughs> ถามดิบดีเลยอะก็เล่าเลยความรู้สึกของลูกหนูก็ทยอยเก็บเงินเหลือจากส่งให้แม่เหลือจากทำนู่นนี่นั่นหนูก็ทยอยเก็บมาแต่ว่าปีเนี้ยเออหนูก็กะประมาณนี้แหละประมาณเออหักค่าตั๋วออกแล้วเงินติดตัวไปสักสองแสนพะงั้น เอาไปมีความสุขเพราะไม่ได้กลับเมืองไทยนานเนาะอ่าทีนี้ยายพูดขึ้นอ่าบวกลบคูณหารทั้งค่าตั๋วค่านั่นมึงอย่าเพิ่งมาได้ไหมปีนี้ มึงอย่าเพิ่งมาเลยแม่ขอก่อน เงินเนี่ยรวมทั้งค่าตั๋วค่าอะไรเนี่ยมึงให้แม่ได้ไหม นะแม่จะทำนั่นทำนี้ทำนั้นโอ้ยหัวใจลูกจุก หัวใจลูกจุก แล้วลูกสาวก็เลยพูดขึ้นว่าอ้าว แล้วเงินที่ส่งให้ล่ะตอนที่มีปัญหาก้อนพิเศษนะไม่ได้เคลียร์หรอนะ แม่ก็ใช้อารมณ์เลยก็ไอ้นั่นก็ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็ไอ้นั่นก็คือปัญหาลูกๆทุกคนที่ส่วนที่เราเอาไปให้หรือส่วนที่จะต้องไปใช้กับจะต้องพลิกแพลงไปทางอื่นทีนี้ลูกสาวก็เลยบอกว่าแม่แม่ไม่คิดถึงหลานบ้างเหรอคำนี้เป็นคำที่ เราเจ็บปวดนะอืมพยายามกดความรู้สึกพอรู้แล้วว่าแม่ไม่ได้ต้องการให้เรากลับบ้านไปนะฮะยายจ๋าเอ้ยเนาะ อ่าน้องอายุสี่สิบปีนี้พอดีเต็มนะคะพอดีเต็มเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมามีลูกสี่คนเออลูกครึ่งสอง แล้วก็ลูกตัวเองลูกครึ่งก็ยังไม่โตมากนะคะลูกครึ่งก็อยู่อ่าคนนึงห้าขวบเนาะก็อีกคนนึงก็ หกขวบก็คือปีกว่าคือเขาตั้งใจที่จะเอาลูกเพราะว่าลูกมาเมืองไทยก็เป็นลูกชายทั้งคู่แล้วทีนี้พอมาได้นี้ก็จะมาได้ลูกชายก่อนเสร็จแล้วถึงมาได้คนที่สี่เป็นลูกผู้หญิงเพราะใจฝรั่งก็อยากได้ผู้หญิงเราก็เลยมีลูกสี่คนนะอ่าเราก็พูดแม่แม่ไม่อยากเห็นหลานเหรอกูก็เห็นในโลกออนไลน์กูก็เห็นใน Messenger มึงโทรมานี่ไงอืมนะคำพูดนี้เพราะว่า แม่จะใช้เงินก้อนนี้จริงๆกูอยากให้น้องมึงอย่างนี้พี่มึงอย่างนั้น คือจัดแจงมาหมดในมุมที่เอาส่วนของเราเพื่อจะไปตรงนั้นนะคะ ทีนี้คำพูดลูกสาวว่าแม่จำนวนนี้ บอกเลยนะให้ไม่ได้เพราะมันเป็นเงินผัว อ่ามันเป็นเงินผัวส่วนที่เขาส่งให้เจ้าหรือปัญหาของเจ้าในแปดปีมาเนี่ยเราก็ช่วยเหลือแล้วอืมมันทำไม่ได้ มึงอะเห็นแก่ตัวเออนะมึงอะเห็นแก่ตัวงานมึงก็ทำนะเออชีวิตมึงดีดีมีครอบครัวมีลูกมีเต้าอยู่นู่นมึงก็ไม่ต้องมากูขอแค่เงินส่วนเนี้ยปีเนี้ยปีหน้ามึงค่อยมาไม่ได้หรอ โอ้โหเสียงเริ่มขึ้น มึงคิดถึงหัวอกคนเป็นแม่ นะ เอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ไม่มีเราอยู่ในนั้นเลย ในหัวใจ ก็สะอึก อืม ก็สะอึกนะแม่ไม่งั้นหนูไม่ไปหรอก ถ้าคิดอย่างนี้หนูไม่ไปแล้วเงินจำนวนนี้หนูก็ให้ไม่ได้ นะหนูให้ได้เท่าที่ให้ได้ นะแม่อย่าสร้างปัญหาเพิ่มเพราะลูกหนูตั้งสี่คน หนูทำงานก็ไม่ไหวอืมไม่เต็มที่ เอออย่าคิดว่าจะยกเงินทั้งก้อนเนี่ยเพื่อที่จะไปให้เจ้าทั้งหมด เออไม่ได้เพราะเงินเนี่ยมันอยู่ในบัญชีผัว จะไปพูดยังไงมันไม่ใช่เงินในบัญชีค่อย ผัวเมียมันก็ต้องพูดได้สิถ้ามึงรักพ่อรักแม่ทำไมมึงจะพูดไม่ได้ทำไมลูกคนอื่นเขาทำได้แล้วมึงทำไม่ได้ เจ็บเจ็บไอ้ตรงเปรียบเทียบไม่เลิกลานะคะเออแค่นี้ละแม่อืมนะถ้าแม่จะโกรธจะเกลียดแม่แช่งหนูหนูปูเสื่อรับ หนูทำได้แค่นี้ ถ้าแม่ไม่คิดถึงหนูไม่คิดถึงลูกนะไม่ต้องคิดถึงผัวหรอกลูกหลานเจ้าเนี่ย นะ หนูก็จะไม่กลับไป แล้วแต่มึง มึงอ่ะเอาแต่ครอบครัวมึง มึงห่วงแต่ผัว จริงๆแล้วอารมณ์การของพ่อแม่เนี่ยนะคำที่ว่าเอาแต่ครอบครัวมึงแต่เงินส่งไอ้สิ่งที่ตัวเองคิดและเอ่ยกับลูกนะไม่คิดว่ามันผิดหรือมันเกินไปนะเห็นเขาเป็นเงินน่ะสุดของที่สุดหัวใจเลยนะ เราเนี่ยเจ็บแทนเลยนะ เออเราเนี่ยเจ็บแทนเลยนะเราก็เลยบอกเขาว่าเออดีแล้วที่ต่อไปนะดีแล้วที่ต่อไปถ้าเกิดหนักหนารู้สึกไปบ้านแล้วมีปัญหา ถ้าผัวยังคิดจะกลับไปเมืองไทยเธอก็พาผัวไปเที่ยวเอาอืมนะพาผัวไปเที่ยวเอาหรือว่าโทรบอกแม่รับแกแค่มาเที่ยวด้วยแค่นั้นถ้าแกไม่มาก็ปล่อยแกเพราะเราก็ต้องเอาชีวิตเราก่อนแต่ถ้าเราไม่ไปนะซื้อตั๋ว ยังไม่ทันซื้อตั๋วเที่ยวมันยุโรปเลยหนูเอ้ย เออกลับบ้านเจอปัญหาแน่นอนแล้วแกก็เลยพูดขึ้นว่าหนูไม่ได้ซื้อตั๋วนะพี่อืมเพราะว่าหนูคุยกับเขาตั้งแต่ปีใหม่ความรู้สึกว่าเกิดปัญหาเราก็เลยชวนสามีว่าอย่าเพิ่งไปเลย save เงินอีกสักปีเดี๋ยวไว้ปีหน้าค่อยว่ากัน อ่าสามีก็โอเคเพราะการที่เข้าเมืองไทยเนี่ยสามีพูดเสมอว่าค่าใช้จ่ายมันสูงอืมค่าใช้จ่ายมันสูงพอไปเนี่ยเราก็กลับมาเริ่มต้นเก็บใหม่เนาะเออที่นี่ภาระบ้านอ่าที่ซื้อก็ผ่อนนะคะทุกอย่างเนาะมีลูกมีเต้าด้วยเขาก็ยิ้มเขาพอใจด้วยซ้ำว่า ไม่ไปเมืองไทยและเขาก็สะกิดถามว่าเกิดอะไรขึ้นล่ะ เพราะเวลาเราคุยโทรศัพท์อืมจริงอยู่สามีไม่เข้ามายุ่งและไม่เข้ามาก้าวก่ายแต่เขาเดินมาผ่านแล้วเห็นแบบเราหงุดหงิด อ่าเสียงดังเขาก็จะรู้เลยว่าทะเลาะกับทางบ้านอีกใช่ไหมอืมเธอก็จะไปใส่ใจถ้าฟังแล้วไม่ถูกใจเธอก็ปิดโทรศัพท์ซะอันนี้คือบอกแล้วฝ่ายเมียก็ไม่พูดอะไรมากมายเนาะก็เพียงแค่ว่าเออฉันรู้ฉันหงุดหงิดเออฉันอารมณ์เสียกับแม่ฉันนิดหน่อยอ่าก็จะไม่พูดสิ่งไม่ดีของพ่อแม่ให้ อ่ากับฝรั่งนะคะเออเราก็พยายามกอดครอบครัวของตัวเองไว้เนาะสามีก็บอกอืมเข้าใจเลยเรื่องเงินละสิมีปัญหาอะไรอีกล่ะเขาก็เกริ่นออกมาแบบนี้โอ้เธอหยุดไปเลย <laughs> ว่างั้นเธอหยุดไปเลยไม่ต้องยุ่งเขาก็โอเคแล้วเขาก็ happy อืมเขาก็ happy นะคะพอเที่ยวช่วงกรกฎาเนาะที่ยุโรปเราก็อากาศร้อนแกว่างั้นนัดกันไปสเปนอืม book แล้วหลังจากนั้นมาเรา book ไปสเปนสเปนครอบครัวหมดไปเท่าไหร่รวมห้องด้วยค่าตั๋วด้วย แล้วเป็นแหล่งที่มีสระน้ำด้วยมีอาหารเช้าให้ด้วยเราซื้อกินกลางวันประหยัดกว่าเยอะเออนะลูกสี่คนบวกพ่อแม่ก็หกนะฮะเออนะมีความสุขขึ้นแต่บอกเลยว่าจุกในหัวใจตั้งแต่วันนั้นมาก็ไม่คุยกับแม่อยู่ สองสาม เดือนนะจนเนี่ยเดือนมีนา มานี่อ่าก็บอกแกว่าไม่กลับละอ้าวแล้วมึงไม่ส่งเงินให้กูเหรอ อ่า เท่าที่มี แล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่แม่ต้องใช้เงินโอเคเรื่องเกี่ยวกับอะไรสักอย่างนี่แหละก็เลยส่งให้สามหมื่นบวกเพิ่มนะอันนี้พิเศษอืมแล้วก็ย้ำกับแม่ว่าอย่าสร้างหนี้เพิ่มนะเพราะเงินหนูไม่เหลือเลย หนูต้องกินต้องใช้แล้วก็ช่วยผัวอืมแล้วก็แบ่งให้กับเจ้านะอันนี้ค่อยให้เจ้านี่ นะอันนี้เป็นพิเศษสำหรับเดือนนี้ ปกติในเดือนกินธรรมดาก็ส่งให้ปกตินะพูดแค่นั้นแกก็เริ่มขึ้นเลยทีเนี้ยมึงไม่เข้าใจหรอกว่าเมืองไทยเขาเป็นยังไงข้าวของก็แพงกูต้องรับผิดชอบน้องมึงก็เอาหลานมาให้เลี้ยง อันเนี้ยมันก็ไปทำงานมันไปสามสี่เดือนแล้วมันก็ยังไม่ได้ส่งเงินมาเลยอันนี้เรื่องตีออกมาหลุดเราก็เลยเงียบจบไม่พูดต่อก็วางสายนะฮะไม่พูดต่อ อ่าเพราะจะพร่ำแล้วเดี๋ยวจะโดนด่าเราก็จะเสียความรู้สึกแล้วเราก็ยังตัดแม่ไม่ได้อืมทำถูกแล้วอันนี้แหละทำถูกแล้วนะฮะอ่าสิ่งที่แกหอบเข้ามา แกสร้างความทุกข์ถ้าเราช่วยไม่ไหวเราทำเท่าที่เราทำได้ เออเงินเดือนที่เราส่งให้ถ้า แกเซฟกินกับลูกกับหลานไม่พอก็แล้วแต่แกอืมจริงๆถ้าเราทำได้มีพอทำได้มันดีกับคำว่าพ่อแม่แต่ถ้าเริ่มล้นไปหาคนอื่นหรือเสริมเติมกิเลสยังไงเราก็ไม่ไหวยิ่งมาก้าวก่ายเรื่องเงินในกระเป๋าผัว สิ่งที่เรา plan จะไปไหนแล้วมาคิดตามเราแล้วอยากได้เงินก้อนนั้นไปโดยที่ไม่อยากเห็นหน้าเรา อันเนี้ย บอกเลยเจ็บใจแทนเออแต่ก็มีเนาะครอบครัวแบบนี้ก็ได้อืม ฟังแล้วก็ปวดหัวอ่ะผู้ใดเจอแบบนี้ก็ลองมาคุยมาเคลียร์กันจะได้เสริมเติม อ่าข้อคิดในวิดีโอนี้ให้กับเจ้าของเรื่องด้วยเด้อทุกคน ยายจ๋าก็นะได้คุยนำก็ จุกอืมแต่นะความจริงของแต่ละคนอ่ามันก็ต้องแก้ไขด้วยการเข้มแข็ง นะตั้งสติ อ่าแก้ไขที่ตัวเรา แล้วค่อยเป็นค่อยไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นแต่ถ้าไม่ดีขึ้นเราก็ต้องใช้คำว่าหยุดที่ตัวเราเบาที่สุดให้เท่าที่เราให้ได้ให้เหมือนเดิม อย่าคิดเสริมเติมกิเลสพ่อแม่ยังไงก็ไม่พอมีแต่จะบาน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 ปลายเพราะฉะนั้นก่อนจะบาน ก่อนที่จะเงินไม่เหลือในกระเป๋าเราหรือครอบครัวผัวเมียของตัวเองจะพัง ให้หยุดนะคะให้เท่าที่ให้ได้เราไม่ได้ทิ้งเขาเราไม่ได้บาปแช่งได้เราก็ไม่ได้รับ เพราะเราทำดีที่สุดแล้วในหน้าที่ของการเป็นลูกที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่ง เด้อจะสาวอย่าคิดมากเนาะ เติมความสุขกับลูกๆครอบครัวตัวเองจ้า